สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนโอ้ยดูค่ะน้ำเหมือนน้ำนมข้าวเลยค่ะ ดูค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ข้าวก็ขึ้นนาแล้วนะคะเอ้ยข้าวก็ขึ้นเล้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นี่เพื่อนเป็นไงวะข้าวอ่ะ
เออบอกก้ามหนึ่งหอมห่วยห่วยขาวชมพูนี่รับประกัน
ข้าว เออโอ้โหปีนี้นะคะ คนที่มาทำการแพ็คให้ป้าเพชรซี่นะคะและนี่เราเอาแบบว่าเศษอะไรออกเขาบอกแทบจะไม่มีเศษอะไรเลยนะคะ ไม่มีเศษอะไรเลยและข้าวสวยมากค่ะ อันนี้คือข้าวเจ้านะคะ แฟนทางบ้าน เพราะมันนาดำค่ะดูเม็ดข้าวค่ะ แทบไม่มีอะไรแบบ เจือปนเลยเขาบอกโอ้โห แบบข้าวไม่มีเศษอะไรเลยนะคะโหอลังมากเลยค่ะ อือหืออันนี้ยังไม่ได้ดีดนะคะ ยังไม่ได้แบบว่าไปเกี่ยๆอันนี้คือเพิ่งสีเสร็จนะคะเขากำลังจะรอเอาขึ้นให้เครื่องนี่ค่ะ ให้เครื่องมัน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 ปัดเอาเศษอะไรที่ไม่ใช่เม็ดข้าวออกอะค่ะ คือแบบโอ้โหเป็นเครื่องเป็นแบบนี้นะคะเขาจะเอาขึ้นไปเทแบบนั้นนะคะ แฟนทางบ้าน แล้วก็ก็จะเกลี่ยเอาแบบอะไรดำๆออก อันนี้รอคิวนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ดีดเขาเรียกดีดเนาะดีดเอาเศษ นี่คือสีมาใหม่ๆค่ะโห เริ่มดูเม็ดค่ะ นี่ข้าวข้าวข้าวหอมมะลินะคะ แฟนทางบ้านดูค่ะ ข้าวใหม่เราค่ะ ปีเนี้ยนี่ก็มีอยู่นิดนึงไหนล่ะค่ะเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้อันนี้มันเม็ด รู้สึกจะเป็นเม็ดข้าวหรือเปล่า เม็ดข้าวแบบว่าอะไรเงี้ยเขาจะเอาออกนะคะ โอ้โหนี่อะไร อ๋อ ขอดูสิอ๋อเปลือกค่ะ นี่นะเขาจะดีดออกค่ะนี่เปลือกเม็ดข้าว แต่เศษหญ้าเศษอะไรไม่มีเลยโอ้โหนี่ข้าวเราเขาบอกข้าวสวยมาก คนที่เข้ามาทำให้เราอะค่ะ รอคิวค่ะ รอคิวขึ้นไปไปตรวจเช็คอีกทีค่ะ ตรวจเช็คแล้วก็จะไหลลงมาแบบนี้นะคะ แฟนทางบ้าน เนี่ยไอสิ่งไม่ดีเขาก็จะออกมาตรงนี้นะคะ อันนี้ข้าวคนอื่นค่ะ เรารอคิวค่ะ เป็นถังอย่างนี้เนี่ยค่ะเขาจะสลับเอาขึ้นแบบนี้ เลิศนี่นะคะ แฟนทางบ้านหลังจากเขาสีเสร็จนะคะนี่ค่ะ ก็รอแพ็คนะคะ ดูเม็ดข้าวเรานะคะอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ อวบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนึ่งนะคะ เราเราจะลองนึ่งนะคะ โอ้โหแล้วข้าวปีนี้แบบรับรองนะคะ เม็ดขาวสวยแน่นึ่งออกมานะคะ เดี๋ยวก็ไปดูการซาวน้ำการนึ่งของเรากันเลยนะคะป้าเพชรซี่ ไอที่แพ็คต่างหากอันนี้เราเอากลับมานะคะ จะเอามาลองนึ่ง กินนะคะ ดูนะคะ ข้าวพันธุ์ใหม่ของเราด้วยค่ะ โอ้โหอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ นาดำด้วยนะคะออร์แกนิกด้วยค่ะ นี่ก็จะตักไปแช่นะคะ ให้แฟนทางบ้าน แล้วก็จะนึ่งให้แฟนทางบ้านดูนะคะ อีส่วนที่แพ็คก็แพ็คอยู่นะคะ อันนี้เราเพิ่งเอามาจากโรงสีนะคะ แฟนทางบ้านข้าวเหนียวนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้โห นะคะ เม็ด อวบมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีแช่กันนะคะ นี่นะคะ แฟนทางบ้าน คือข้าวเหนียวของเรานะคะ ส่วนที่กำลังแพ็ค แพ็คขายก็กำลังแพ็คอยู่นะคะ อันนี้เราจะมาลองนะคะ แช่นะคะ แช่น้ำแล้วก็จะนึ่งกินนะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ กับคุณคิดนะคะ เราจะดูข้าวเราหลังจากที่นึ่งออกมาจะเป็นยังไงนะคะ แต่บอกไว้เลยนะคะ เม็ดแบบอวบมาก นี่คือข้าวนาดำนะคะ แฟนทางบ้าน และเป็นข้าวพันธุ์ใหม่ของเรานะคะ พันธุ์นี้จะขาวนะคะ ข้าวจะขาวเวลานึ่งออกมานะคะ และไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องวิตามินนะคะ เพราะข้าวนาดำด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวป้าพิซี่จะไปซาวน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะล้างน้ำออกสักหนึ่งน้ำนะคะ แฟนทางบ้าน ซาวออก ต้องซาวหน่อยนะคะ เพราะว่า เขาสีมาเนาะ ต้องซาวออกหน่อย แต่ไม่ต้องไปถูๆอย่างนี้นะคะ แฟนทางบ้าน ข้าวใหม่นะคะ อย่าไปถูใส่สีสีอะไรแบบนี้ แบบข้าวเก่านะคะ วิตามินค่ะ ล้างสักน้ำหรือสองน้ำก็ได้นะคะ ไม่ล้างเลยไม่ได้นะคะ แฟนทางบ้าน บางทีมีฝุ่นมีอะไรเนาะ เราก็ต้องแบบ โอ้ยดูค่ะน้ำ เหมือนน้ำนมข้าวเลยค่ะ ข้าวเขาใหม่นะคะ อืม จะล้างสักสองน้ำก็ได้นะคะ แต่อย่าไปถูนะคะ ล้างเพื่อให้ โอ้โหดูค่ะเนี่ยเห็นไหม หรือจะหนึ่งน้ำก็ได้ แล้วแต่แฟนทางบ้านนะคะ ดูค่ะ แตกต่างจากปีที่แล้วมากเลยค่ะ ข้าวปีนี้ เพราะมันนาดำค่ะ ดูค่ะ แฟนทางบ้าน ขออย่างเดียวอย่าไปถู ถูเพราะบางคนนะคะ ป้าเพชซี่เห็นแม่ป้าเพชซี่เหมือนกันค่ะ ชอบเอามาขัดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ข้าวใหม่ค่ะ วิตามินออกไปหมดค่ะ นี่ค่ะป้าเพชซี่สองน้ำพอค่ะ นี่เราก็จะแช่ไว้นะคะ ให้น้ำท่วมข้าวค่ะ พรุ่งนี้ก็จะนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะคะ พรุ่งนี้นึ่งออกมาแล้วข้าวจะเป็นยังไง ปลื้ม <laughs> ข้าวปีนี้ป้าเพชรซี่ปลื้มมากเลย ปีหน้าก็จะดำเหมือนเดิมค่ะ ปลื้มเม็ดข้าว แทบไม่มีหักเลยค่ะ ข้าวใหม่ไหม โอเค นี่นะ ก็ถ้าใครมีอะไรปิดก็ปิดครอบไว้หน่อยนะคะ เผื่อแมลงเผื่อ บ้านบางคนก็มีแมลงสาบเนาะ แต่บ้านป้าเพชรซี่ไม่มีนะคะ แต่เราก็คุมให้แฟนทางบ้านดูนะคะ หาอะไรคุมหรือปิดไว้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำการนึ่งกันค่ะ แล้วมาชิมกันนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ อันนี้ป้าเพชรซี่ถ่ายมาฝากนะคะ ตอนนี้ตีห้ากว่าๆนะคะ เห็นไหมคะ ไฟเอ่ออะไรนะ อันนี้ค่ะ เวลาแดดออกเขาก็จะดับนะคะ เป็นไฟกล้องวงจรปิดของเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังแดงไม่เยอะนะคะ คือตะวันจะขึ้นค่ะ โอ้ยปกติจะแดงมากเลยค่ะ แดงแล้วก็ยาวนะคะ ยาวมาถึงตรงนี้เลยค่ะ แฟนทางบ้าน แต่วันนี้ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ มันหรือมันยังเช้าอยู่ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันตีห้ากว่ายายม่องก็ยังไม่ตื่นด้วยซ้ำนะคะ วันนี้เราตื่นเช้าค่ะ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรแล้วค่ะ โล่งค่ะ โล่งมากเลยนะคะ แฟนทางบ้านตอนนี้ก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะคะ คือแบบโล่งมาก สบายใจมาก แล้วฝนไม่ตก แบบว่าลดข้าวเราเลยนะคะ โอ้แต่นาพี่ยังไม่มาเกี่ยวเลยค่ะ เพราะว่าไอ้คนที่มาทำนาเขาเนี่ยเขาเช่านาเยอะ พอเขาเช่านาเยอะทีเนี้ยเขาต้องไปดูแลนาหลายที่ค่ะ ทีนี้ข้าวก็จะต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ มีอยู่เจ้าเดียวค่ะตอนนี้เหลือตรงนี้ ปีที่แล้วเขาก็เกี่ยวช้ากว่าเพื่อน เพราะว่าเขาไปเช่านาคนอื่นทำค่ะ มันก็ขาย อันนี้เขาก็จะมาแบ่งกับพี่ สาม สามสอบ เจ้าของก็จะได้หนึ่งสอบอะไรเงี้ย สามสอบหักหนึ่งสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของนานะคะ ป้าพี่จะเรียกเจ้าของนา อันนี้ก็เหมือนแบบหมอกนิดๆค่ะ หมอกจะไม่ค่อยเยอะค่ะ เดือนหน้านี่อาจจะเยอะ เนี่ยค่ะ เกี่ยวกันหมด หมดแล้วนะคะ โซนนี้นะคะ เหลือแค่ฝั่งนาพี่นะคะ ยังไม่ได้เกี่ยว นี่ค่ะ ที่ของเขาก็ล้อไปกับที่ของเรานะคะ คนละฝั่ง เนี่ย อืมวันนี้ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ค่ะ แสงแดดโอ้โหปก นี่นะคะ แฟนทางบ้านค่ะ หลังจากที่เราแช่มาแล้วนะคะ ทั้งคืนแล้วทีนี้ก็จะทำการนึ่งแล้วนะคะ ขาวดีมากเลยนะคะ แล้วก็ดูตอนนึ่งเสร็จเนาะ เดี๋ยวต้องซาวน้ำอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ ก่อนเอาไปนึ่ง ก็ตอนนี้ก็มาซาวข้าวนะคะ จะเตรียมเอาไปนึ่งแล้วค่ะโอ้ยค่ะ มีแต่คนว่าข้าวสวยมากค่ะ เม็ดนะคะ อ้วนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็นึ่งไปอะค่ะ แฟนทางบ้านให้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 สุกทั้งสองด้านนะคะ
เนี่ยเป็น ทรายไว้
ก็นึ่งนึ่งนึ่งตามปกตินั่นแหละค่ะ
มันหอม
เพราะว่า โอ้โห แต่ดูข้าวนะคะ ปีที่แล้วนี่เทียบไม่ติดเลยนะคะ ขาวจริงๆค่ะ ขาวอวบ นี่คือขาวอวบของจริงค่ะ ขาวอวบเวอร์ค่ะ ยายม่องก็นึ่งไอ้เตาถ่านด้วยค่ะ แฟนทางบ้าน เดี๋ยวก็จะไปชิมกับลุงคิดดูค่ะ มันก็นึ่งไปก็หาอะไรปิดนะคะ ก็จะได้สุกเร็ว จะนึ่งเป็นเตาถ่านหรือเตาแก๊สได้หมดเลยนะคะ แฟนทางบ้าน นี่นะคะ เฮ้ ข้าวก็กลับด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการสายให้ดูนะคะ สายข้าว นี่ค่ะ โอ้ย นี่นะคะ แฟนทางบ้าน นี่ค่ะ โอ้ยค่ะ ดูร้อนๆเลยค่ะ ขาวดีมากเลยค่ะ อือหือ เป็นเม็ดดีจัง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปชิมนะ โห หอมเนาะ หอมเนาะแม่ อืม หอมมากเลยอ่ะ มันข้าวใหม่ค่ะ แล้วเม็ดค่ะ เม็ดสวยมากเลยค่ะ โอเคนะคะ เราก็จะไปชิมรสนะคะ กับลุงคิดกันค่ะ รสชาติข้าวใหม่ๆ หอมห่วยๆค่ะ โอ้โห อือหือ เฮ้ย อย่ามองได้ข้าวขาวเอือบ ไว้กินค่ะ และนาดำด้วยค่ะ แฟนทางบ้านนาดำด้วย ก็ตอนนี้นะคะ ข้าวก็ขึ้นนาแล้วนะคะ เอ้ย ข้าวก็ขึ้นเล้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้เราก็ฉลองกันนะคะ ทั้งแม่ทั้งยายม่องก็ enjoy นะคะ วิถีชีวิตชาวนาเรานะคะ หลังจากข้าวขึ้นเล้ากันนะคะ ก็มีความสุขกันค่ะ ตามภาษานี่ค่ะ สาวๆกันค่ะ ยายม่องมีความสุขค่ะ หลังจากข้าวขึ้นนาแล้วค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับเออฮอดกับเขาห่มครับ
ฮ้อนก็เอาห้อมครับ
ขอถามเจ้าเรื่องหากเขา
ยายม่อง happy ค่ะ อันนี้เพื่อนป้าไปซี่นะคะ เล็กพริกขี้หนูค่ะ ชื่อนางคือเล็กพริกขี้หนู <laughs> ทำงานเก่งค่ะ เก่งมาก
วางทางหาที่ต้องให้ดอก
นี่เพื่อนเป็นไงวะข้าวอ่ะ
เนี่ย เออบอกก้ามนึงหอมห่วยห่วยนึงนี่
เนี่ยข้าวพันธุ์ใหม่นะเพื่อน
โอ้หอม
หอมเนาะ
เออ
มีแต่คนว่าหอมคุณคิดว่ายังหอมเลยอ่ะ
อ้าวหอมหอมเม็ดสวย
หอมใช่ไหม
มดเม็ดสวยเม็ดสวย
ใช่ไหมแถวนี้ไม่มีนะข้าวแบบนี้เนาะเออ
อ่า
เราไปได้พันธุ์ใหม่มา
ขาวจูนพูน
ข้าวเออ
บ่นี่
ไม่รู้อ่ะตรง
บ้า ละ
เออขาวจูนพูนนี่เห็นบ่เห็นบ่
ข้าวข้าวขาวด้วย เออ ขาวแบบ อือ
แต่ว่าเล็บมืออย่าไปถ่ายถ้ามันดำ
ใช่เล็บมือน่ะดำแต่ข้าวฉันน่ะสวยเพื่อน
เล็บมืออย่าถ่ายนะ
เออนี่นะคะ มีคนมาโอ้โหเนี่ยกินกับส้มตำหมดไปไม่รู้กี่เท่าไหร่นะคือข้าวปีนี้ค่ะ
ข้าวนะมันสวย เออ อืม
สุดยอดจริงๆค่ะสวยแบบขาวแฟนทางบ้านซื้อไปปีที่แล้วบอกทำไมมันเหลืองใช่ไหมอันนี้โอ้โหไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่า นี่นี่นี่จะไม่ผิดหวังเลยจะไม่ผิดหวัง
การันตีค่ะ
อืม
การันตี
อืม
ป้าไปซี่ขอการันตีเลยข้าวปีนี้ข้าวเหนียวนะคะ สุดยอดจริงโอเห็นไหมยายม่องอ่ะ
เออ
ขนาดยายม่องเมานะยังบอกว่าโอ
รับประกัน
โอจริงๆแล้วนาดำออร์แกนิกใช่ไหมเพื่อนไม่มีไม่มีฉีดยาฆ่าแมลง
อ่า อ่า ใช่ อ่า ไม่มียาฆ่าแมลง
แถวนี้ไม่มี
อ่า
แถวนี้ไม่มีนะคะ
ปลอดภัยไร้สาร
เออปลอดภัยไร้สารพิษเลยนะคะ ข้าวนาดำออร์แกนิกด้วยค่ะ นี่นะคะสดานะคะ ลุงคิดก็นี่ค่ะ ซื้อไก่มากินกับข้าวค่ะลุงคิดบอกไม่เคยเห็นข้าวเหนียวอะไรขาวแบบขาวอวบแบบนี้เลยนะนี่ไก่เธอนี่เห็นไหมคะขาวจริงอร่อยไหมรสชาติเป็นไงนุ่มไหมลุงคิด
This sticky rice is the best sticky rice I, I ever eat. Because I never see sticky rice so white.
อืม
Amazing.
ลุงคิดบอกว่าข้าวเหนียวตั้งแต่ลุงคิดกินมาเพราะว่าเมื่อก่อนข้าวเหนียวยายม่องแกจะเหลืองๆแกคิดบอกว่าไม่เคยกินข้าวเหนียวแบบเออแบบนุ่มและขาวขนาด
Before,
นี้
before color sticky rice and my fun same same.
<laughs> ลุงคิดบอกว่าข้าวข้าวยายม่องอ่ะเมื่อก่อนอ่ะสีประมาณฟันลุงคิดเลยแต่ตอนนี้
But now more white than my fun.
เออแกบอกว่าขาวกว่าฟันแกอีกมันขาวจริงค่ะ
<laughs> Mm.
นี่คือขาวอวบจริงเลยแล้วเม็ดก็เป้งด้วยนะคะเม็ดแบบเป้งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
Yeah, really good.
ขาวอวบจริงค่ะเอาเอาเอามาให้ดูอีกสักรอบหน่อยสิเพื่อนก็กินไปแล้วอันนี้มามาคุณคิดกินนะคะนี่นี่ไก่อยู่เนี่ยเนื้อไก่เอาไปหน่อยสิเนี่ยเอาสกินไก่ นี่ค่ะ โอ้โหขาวจริงค่ะ และเม็ดนิ่มมากค่ะ ใครที่เคยซื้อไปปีที่แล้วนะคะ โอ้โห รับรองปีนี้นะ คุณจะว้าว แล้วก็ซุปเปอร์ว้าวแล้วหอมมาก หอมมาก คนที่แพ็คให้ป้าเพชรซี่บอกว่าอุ้ยข้าวหอมมาก หอมจริงค่ะ เพราะว่ามันไม่โดนฝนด้วยค่ะ หอมจริง รับรองรอบนี้นะคะ แฟนทางบ้าน โอ้โหค่ะ ว้าว ว้าวทุกถุงแน่นอนค่ะ